อุ้ยห้าบาทคุณนับดูดิ
ห้าบาทคูณเท่าไหร่
นี่คุณได้ห้าร้อยได้นะดูทรงแล้ว
ห้าร้อย เราได้เดี๋ยวรอรอรอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะ
เริ่มย้ายแล้วผมโยกแล้วผมโยกแล้ว มาแล้ว อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ
เมื่อไหร่จะสอน
มาแล้วมาแล้ว
มันติดเกมอยู่รอมันเลิกติดเกมก่อน ย้ายแล้วย้ายแล้วใช่ไหม
เดินเดินมาแป๊บเดียวโดนนินทาแล้วนะ นะมาย้ายย้ายย้ายเลย
ครับผม
ติดเกมเหรอติดเกม
เกมคนติดเกม
คือคือติดเกมอะมันยังพอทนไง
ต่อไหม ติดเกมน่ะมันยังพอทนแต่ว่าถ้าเกิดติดคนสมาโทโลคนสโมแคท
มันยังพอทน ก็
ก็จริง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  แสงแดดมันแยงตา
แต่ถ้า
ถ้าเธอมองมาก็สมาโคคำนี้
เอาเอาอีก เอาเอาอีก ตลกมากสุดๆด้วยนะเขาบอก